อันนี้คือพ่อเฮ็ดเป็น กระบอก มาใส่เฮ็ดหยังคะเนี่ย
เอากันไม่จิโป้มกินครับ
อ๋อบ่ให้จิโปมกิน
ไม่จิโป้มนี่กินหลีดกัด
อ๋อแล้วมันสิ ป้องกัน
อู้
อ๋ออุ๊ย
เลยเลย
เก็บบักฮุ่งมันสุกคาต้นเลย
วันนี้เป็นไงเลยแล้วก็ได้ นี่อยู่ในห้องนี้ คนเหลืออยู่ตอนนี้ไม่คือ ลูกก็ไม่พูดนั่นแต่
โอ้ยเฮ็ดแต่มักเนาะ
เป็นมักนี่ผมมีเวลา
มันเละมันเละเลยเออมันเละ
พูดอะ
เสียดายกะด้อ
อันนี้พันธุ์ตัวเมีย
นี่แหมขนาดง่ามันออกมามันยังมีหมากอีกเลย
โอ้ยทางผมมีอยู่มีกินกับคักคนแล้วนี่เนาะ
พี่น้องมันก็มอไปเทละรถนู่น
เอาเอาละ
โอ้
โอ
โอ้เค
ย คักคัก
ป้องกันจิโปม